เข้าละ เอ้ยอะไร
Grounded.
อะไรก็ได้น้อง
Spike's here.
Spike down C.
Thank you.
Duck. Blocking sight.
สวัสดี
โอ้ทำไมต้องเป็นฉัน
One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่ นี่
Spike down C.
Right here.
ป่าพร้อมกัน
They were not good enough.
สวย
Weapon here. Nice.
สวยครับ
Killed it.
สวยไอ้ตรงไหนอะสวยครับสวย
Weapon We definitely killed them.
ขอบคุณครับ
อ๋อ อ๋อว้าว
ขอบครับเอามาเช้าผมเหรอครับขอบครับ
อะไรอะ
ใครเอามาเช้าใครเอามาเช้าผมอ่ะ
ไม่
ว้าว
โอเคครับขอบครับ
เสียงอะไรอ่ะ
คุยแล้วขำอร่อยมาก
ครับมีคนขับอะไรกว่าเราอีกอะเนี่ย
ว้า
โอ้ยแฟด
อยู่หน้าเอสองตัว
Down A.
หน้าเอสองตัว
เฮ้ยโดดขึ้นแดบไม่ได้
One enemy remaining.
โอ้ยสวย
Spike down A.
สวยครับสลอ
สาม
ฮอปสไปเลยครับสลอ
ก็เสือแล้ว
ไม่จะอ้วกอีกแล้ว
อย่าโลกดิครับ
นี่ไง
เจ็บหนักมากกับตัวนี้ เอ้ยใครเหยียบหางวัวหางควาย
ไม่เป็นไรครับสลอสลอ
They aren't.
ไอ้กลาแบะไอ้กาวะวาชูวออเปอเรเตอร์
โอเค
What your name? เฮ้ยขอโทษครับหล่อเน็ตหลุดครับไอพี่มันอยู่หน้านี้อยู่เลยดูดิ <laughs> ไม่ยิงทะลุ
Valiant effort.
ยิงทะลุมาก
คม
ไอพี่เหมือนมาก sorry sorry bro เน็ตหลุดเน็ตหลุดได้ยินปะพี่ได้ยินปะพี่หรอ
อืมได้ยิน
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยครับผม
ดับเบิลเลยดับเบิลเลยดับเบิลเลย
เน็ตหลุดเน็ตหลุด ปิงกลับมายังโอเคปิงกลับมาแล้ว มันรู้แล้วนี่หว่าแต่ไม่เป็นไร กูก็ยังซูมอยู่ทำไมมันซูมแล้วมันเหมือนเดิมวะเมื่อกี้
ดูไวเปอร์เล่นดีกว่า
วันนี้
One enemy remaining. Spike down A.
อื้อหือ
โอ้
Looks like I was the stronger one.
Sorry.
ห้องว้าว
For you.
คอมครับเฮ้ย
เหี้ย
โอ๊ยผม drop ได้นะครับสลอ
หน้าเอโล่งเลย
This.
ดูช็อตกูนะ
Enemy kill. No charges left.
Spike down mid. One enemy remaining.
โอ้โห
อยู่ไหน
ติดกันแล้ว
เจะได้คุมดิเจะได้คุมดิ เรียบร้อยโอ้ยอะไรอ่ะใครหยิบหางแมวไอ้เหี้ยแล้วหมดจริงจังเกมหนึ่งตายเข้าไปมงมงเข้าไปมงเข้าไปโอ้
มันยิงหัวผม
Hold on to your hat. Not the boon you hoped for.
ไม่เล่นละออฟอะไม่หนุก
ฮอปห้องพาดิ
มัน ฮองฮอฟ
ตาหน้าเราบุกไวเราเข้าชนะเลยจบ ถอยมาได้
ระดับพี่เคยถอยอะน้อง
เชียร์ แบบ ช็อตหอบวาบอะ อยู่นี่
You are divided.
โอ้
โอ้เอ้ยเฮ้ยเกินปุยมุ้ย
เชี่ยไม่ได้แดบเข้าไปเลย แม่งโผล่มาเข้าหัวสองคน
ช็อตเดินยิงอะ
แหละว่าไงนมเนย
Last player standing.
Nice try, nice try.
อันนี้ตกไหนวะ เอ้ย ได้แผนใหม่ แต่ตกบนหลังคาดีมาก
You will not kill my allies.
ๆ ยิง
Who?
คม ยิงอีก ส่องให้ อุ้ย
ล็อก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 อยู่อยู่ล็อกอยู่รู้รู้มาดิอยู่รู้เร็ว เดี๋ยวรู้เร็ว เดี๋ยวรู้ <laughs> ไปล็อกนู่นล็อกนู่นล็อกนู่น เดี๋ยวรู้ ผมมันไม่มาว่ะพี่
One enemy remaining. Spike down. C.
เอ้ยอะไรอ่ะ ใครขำที่อะไรอีกอะ
Switching sides.
เดี๋ยวรู้ไม่มาน้องโอ้พี่โคตรเซ็งเลยอ่ะ
Shoot the bad guys. How's that for a plan?
โอ้ยขอบคุณสำหรับ1 ปีสำหรับหนึ่งไอติมโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ห้องน้
ขอบคุณครับสุดสวยขอบคุณนะครับสุดสวย ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ส่งของขวัญมาให้นะครับโอ้ยขอบคุณครับ ปั่นเกิน เจ็บคอ
ำใช่ปะเนี่ย
จะอ้วกด้วย
ใช่ปะเนี่ย อาการแบบนี้ เลย
ใช่ปะ
ท้อง
ใช่ใช่ปะ อุ้ย
ว่าแล้ว
ไอ้
ของมันเล็กไงเลยแบบว่า
เล็ก เล็กนะน้อง แต่ท้องนะจ๊ะ
Enemy spotted C.
Enemy removed. Wall raised. Our spike carrier is
หนีมาเนี่ย
ด่าเขาทำไมเขามากับเรา
คนด่ากู กูยิงเฮียอะไรก็ไม่รู้
Match point.
The day is almost ours.
ฟูบายเลยฟูบายฟูบายเลย
อ้าว ผู้บายเหรอผู้บายเหรอ
บายแม่งเลย
เออมาดิครับ หาดิน้องพี่พร้อมกดอ่ะ ดูเสียงดิแน่นอน
สวัสดีครับสุดสวยสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ
อย่าลืมซื้อหวยอันนี้นะครับ
Let's fly.
I fake A I fake A
Scanning ahead.
อ๋อ
แต่ว่า
no ยัง ยิงเข้าตัวไป20จะอ้วกจริง
Last player standing.
โอ้
ชิบหายมีควยแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้ โห รวยรวยรวย
นี่ไงเรียบร้อย
ดันมาหมดอ่ะ
โอ้ ว้าว เกลือก็เกลือ
กลัวก็กลัว
เป็นไงฟูบายเฮีย
แผ่นในพี
We are strong because we are together.
สุดยอดจริงๆน้องโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเข้ามาด้วยนะครับ
Don't forget that.
ฟูจอนเลสัต
Got him. My ult's ready.
นม
นม
<laughs>
<laughs> นมกูรั่วเลย ฮัลโหลว่าไงครับ เพิ่งตื่นเหรอเนี่ยเปล่าครับเพิ่งมาจากที่ที่หนึ่งที่เขาเปิดตอนคืนครับ
กะหรี่เศร้า
<laughs> โอ้ยผี เนี่ยจะทำให้โดนแบนเพราะผีจริงนะเนี่ย
หยอ
เดี๋ยวโดนแบนอีกอยู่ทรง
<laughs>
Here.
จรัญ มาจากจรัญ
เหนื่อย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 
มาจากจรัญ อยาก
Revealing area.
อยากเน็ตต้องไปจรัญ
อ้าว อ้าว อ้าว
Found them.
ฟองบินฉัน
อ๋อแล้วกูอีกแล้วที่โดนอ่ะไอ้เหี้ยเดินกันไปสองตัวไม่โผล่ขึ้นมายิงกูเดินผ่านโผล่ขึ้นมายิงใช่ไหม
แต่พี่เดินแรงไงน้อง
Blocking sight.
โอ้ย มันหนักตรงนี้พี่ไม่ได้เช็คมุม
แรงแรงไปน้ำหนักเยอะ
<laughs> เราสายต้องลดน้ำหนักแล้วล่ะ อ่านดีๆเพิ่งตื่นเลยนะอ๋อหรอของเราเหรอขอโทษครับขอโทษครับขอโทษสวัสดีครับอะไรร้องไห้เหรอ
ร้องไห้เลยนะครับสุดสวยอยู่กับผมนะครับ เดี๋ยวผมแผ่ร้องไห้นะคะสุดสวย
ถ้าเขาจะร้องไห้เพราะเสียงพี่ไอ้เหี้ย
<laughs> อุ้ยปวดหัวจริงอาจจะอ้วกว่ะ
นม
Light plant.
CT
Stand down.
สวยครับสุดหล่อมาอีกตัวครับสุดหล่อ
เขามีหูฟังนะเขาบอก
สลอครับอย่าเมมเยอะครับสลอ
Remove my
อุ้ยตึงครับ
เอ้ยอะไร
โอ้
Three down.
คมครับ อ่ะใช่ตัวเอง
One enemy remaining.
เฮ้ย
<laughs> สวยครับส ลอ
Last player standing.
<laughs> ไม่เป็นไรครับสลออย่าร้องไห้ครับสลอ เก่งแล้วครับ
เอียต้าไปหลายรอบแล้วนะ
เออให้คมจริงครับสลอ
Act on my intel. Don't give them time to reposition.
มัน จุ่มนะสมู
จริงครับสลอ
พี่บอ
มาครับสลอเอาจริงแล้วครับสลอมาครับสลอ เดี๋ยวให้ผมไปหมกกระสุนให้ดูนะครับสลอ โอเคนะครับโอเคนะครับสลอ
ทำทำไม
เฮ้ยของอร่อยมาก
<laughs> ยูรู้ออฟนะครับสลอ อ้า อ้า โอ้ยเล่นอะไรก็ไม่รู้ถอดสมองจัดอะ ขวาอีกไปขวาไปขวาไปไกล
Blocking sight. Reloading.
โอ้ timing เกม
แบ็คไซ
Spike down. C.
ปล่อยพี่เอาเขาเล่นพี่
โอเปอเรเตอร์
สไลด์ไปสไลด์ไป
2 CT I think
สไลด์ไป
One enemy remaining.
ไหนสวยน้อง เฮ้ยน้องฉลาดแล้วว่ะ
ตัวท้าย คิวฮิม
นม
Last player standing.
<laughs>
กูติด เล่น
You will not kill my ally.
กราบ
เนี่ยแล้วเราก็จะแพ้เว้ยตาเนี่ยเหี้ยเพราะกูติดเล่น
เฮ้ย <laughs>
<laughs>
จะไปนอนต่อแล้วจะไปนอนต่อแล้วเหรอโอเคครับ
กูทำตัวเองไม่ให้ได้นอนอ่ะคิดดูดิ
แล้ววันนี้กดใจให้ครับ ทำใจแล้วเหรอผมครับ
ถ้าเมื่อกี้กูไม่ติดเล่น นานละ
โอ้โหไม่กระเตื้องเลยพี่สกอร์ไม่กระเตื้องเลยสกอร์ไม่กระเตื้องไม่พอสกอร์คิวก็ไม่กระเตื้อง
เนี่ยเมื่อกี้ถ้ากูไม่ติดเล่นชนะนานละจริง ขอโทษทุกคนเลย
ขอ ไปขอโทษในแชทนะในตีอ่ะ
ขอโทษนะแต่กูไม่ผิด
อย่าพูดไม่เอาพูดเล่นดิ
Enemy spotted.
Beacon here.
Blocking sight.
หลัง ฮะ
Here.
เคเตะแม่งซ้
โอ้ ยูรูโลยูรูโลโอ้โหนัดนิดเดียวเองนัดเดียว เลือดมันเหลือหนึ่งอ่ะน้องโอ้โห
ำโอ้โห
หัวจะปวดอ่ะจะอ้วก พี่ก็ยิงไม่คม
มึงกับคอมโบโป
Remember to talk to each other out there. We communicate, we win.
ใครเหยียบหางหมีแล้วอะ มามาเอามา
อย่ารวยอย่ารวย ไอ้ฝั่งมันเปิดไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
<laughs> พี่กำลังเคลียร์ปากอยู่พี่ พี่กำลังเคลียร์ปากอยู่
เธอมาช้าไป เธอมาช้าไป
อ้า
เสียงหมูตาย
You will not kill my ally.
ตัวปลอม
You are divided. Last player standing.
บีเมียนเตีย
You haven't you haven't
ใช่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 
Open up the sky.
เรียบร้อยแล้วไม่ทันแล้ว ครึ่งยังอ่ะโอ้ครึ่งนึงแล้ว โอ้ย
ออกซิเจนด่วน ขออนุญาตเอาลิงนะฮะเอ้ยเอาจริงนะฮะ
ฮ่าย เบอร์ rank อะไรหรอครับ rank Silver ครับผม
เออแม่จ๋า
แม่จ๋า
เอ้ย
โอ้ผมไม่ได้เลยอะครับ เอสโรหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับผมไม่ไหวแล้วผมจะอ้วก
จัดไปครับพี่ตีมิดครับ
แบบ ขอบคุณครับดิ
Take flight.
เนอะ
โอ้
เอ้ยอะไรอ่ะ ใครเหยียบหางลิงวะ
อือหือ
Who's next?
เฮ้ย
Spike down B.
<laughs> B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  ตัวหนึ่งอะแน่นอน B สวย
One enemy remaining.
nice
30 seconds left.
โอ้ nice
เจ้า นอน
Attackers win.
นอนเถอะ
Your duty is not over.
นอนครับ
นอนเถอะไม่ไหวจริง
ขอบคุณคนที่แบกด้วยขอบคุณครับที่แบก เอาเดี๋ยวดิ
ขอบคุณครับสุดหล่อที่แบกนะครับขอบคุณมากนะครับผมไม่ไหวแล้วไปนอนละสวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ
กลับมาหล่อยว่าแล้ว
<laughs> มาทุกคนผมไม่ไหวละ ปวดหัวจะอ้วกมาเจอกันพรุ่งนี้